สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะดิฉันอิสริยากรอินทโชติรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าชุมชนท่องเที่ยวต้นแบบขององค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนหรืออพท.รวมถึงหน่วยงานภาคีเครือข่ายในพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนได้รับรางวัลการท่องเที่ยวระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจากสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือ PATA ซึ่งปีนี้ถือเป็นปีแรกที่ชุมชนไทยได้รับรางวัลชนะเลิศ PATA Grand Award 2025 นับเป็นความสำเร็จที่สะท้อนถึงการยอมรับกระบวนการทำงานและผลลัพธ์ของการพัฒนาการท่องเที่ยวสู่ความยั่งยืนของประเทศไทยโดยสามารถคว้ารางวัลด้านความยั่งยืนและความรับผิดชอบต่อสังคมรวมทั้งสิ้น 6 รางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศ PATA Grand Award 2025 ผลงานการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมวิสาหกิจชุมชนกลุ่มโฮมสเตย์บ้านนาต้นจั่นอย่างยั่งยืนคว้ารางวัลชนะเลิศด้านความยั่งยืนและความรับผิดชอบต่อสังคมรางวัล PATA Gold Awards อีก 5 รางวัลประกอบด้วย 1. ต้นแบบการท่องเที่ยวโดยชุมชนที่ปลดปล่อยคาร์บอนอย่างสมดุล 2. การริเริ่มด้านการมีส่วนร่วมของคนทุกกลุ่มและความแตกต่างหลากหลายที่ดี 3. พื้นที่สร้างสรรค์สู่การพลิกฟื้นคืนเมืองเก่าสงขลาสู่ย่านเมืองเก่าที่มีชีวิต 4. พลังสตรีกับการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวโดยชุมชนกรณีศึกษาบ้านสันทางหลวงจังหวัดเชียงรายและ 5. กลุ่มชวนน้องออมถวายพ่อหลวงองค์กรสาธารณประโยชน์ รางวัลทั้งหมดนี้เป็นผลจากการดำเนินงานภายใต้ปรัชญาการทำงานที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนทั้งการร่วมคิดร่วมวางแผนร่วมปฏิบัติร่วมรับผิดชอบร่วมรับผลประโยชน์และร่วมเป็นเจ้าของตามหลักเกณฑ์การพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนระดับโลกผ่านกระบวนการพัฒนาอย่างมีส่วนร่วมและการติดตามประเมินผลลัพธ์อย่างต่อเนื่องร่วมกับชุมชนท่องเที่ยวและภาคีเครือข่ายในพื้นที่พิเศษชุมชนท่องเที่ยวที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้จะเป็นต้นแบบสำคัญในการขยายองค์ความรู้และยกระดับจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวของไทยให้มีคุณภาพและมีมาตรฐานในระดับสากลรองรับตลาดนักท่องเที่ยวคุณภาพสูงตามนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้นการสร้างรายได้จากกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพเพื่อสร้างรายได้และกระจายโอกาสอย่างยั่งยืนค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยค่ะนายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ปัจจุบันนี้โซเชียลมีเดียหรือสื่อสังคมออนไลน์ได้มีการวางจำหน่ายเครื่องมือขูดหินปูน ซึ่งเป็นทางเลือกที่สะดวกและประหยัด แต่ความจริงแล้วการขูดหินปูนไม่สามารถทำได้ด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตาม เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายหากอุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐานทางการแพทย์โดยการขูดหินปูนจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะทางที่ผ่านการฆ่าเชื้อตามมาตรฐานทางการแพทย์ เพื่อให้การขจัดหินปูนเป็นไปได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ นายอนุกูลกล่าวว่าเครื่องขูดหินปูนเป็นเครื่องมือทางการแพทย์ที่ใช้หลักการสั่นสะเทือนโดยคลื่นความถี่สูงและน้ำในการกำจัดคราบหินปูนที่สะสมอยู่บริเวณผิวฟันและใต้เหงือกการใช้เครื่องมือชนิดนี้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนั้นต้องกระทำโดยทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น เนื่องจากต้องอาศัยการฝึกฝน ทักษะการมองเห็น และความเข้าใจกายวิภาคของช่องปาก เพื่อให้สามารถขจัดหินปูนได้อย่างหมดจด โดยไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อโครงสร้างฟัน เหงือก และเนื้อเยื่อในช่องปากซึ่งการใช้เครื่องขูดหินปูนด้วยตนเองที่บ้านนั้นไม่ปลอดภัย เนื่องจากมีความเสี่ยงและอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้เครื่องมือขูดหินปูนด้วยตนเอง ดังนี้ 1. การทำลายผิวเคลือบฟัน มุมการวางหัวขูดที่ไม่เหมาะสม จากการใช้แรงกดที่มากเกินไป การจิกของหัวขูดหรือการขูดซ้ำๆ อาจทำให้ผิวเคลือบฟัน ซึ่งเป็นชั้นนอกสุดที่ปกป้องฟันถูกทำลาย เกิดภาวะเสียฟันและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดฟันผุในอนาคต 2. การบาดเจ็บต่อเหงือกและเนื้อเยื่ออ่อนในช่องปาก การสอดหัวขูดเข้าไปใต้ขอบเหงือกอย่างไม่ถูกต้อง เนื่องจากการมองเห็นที่ไม่ชัดเจน และมุมของเครื่องที่ไม่เหมาะสม นำไปสู่การฉีกขาด บาดเจ็บของเหงือกได้ 3. โรคปริทันต์อักเสบ ลุกลามจากการหลงเหลือหินปูนใต้เหงือก เครื่องขูดหินปูนสำหรับใช้เองมักมีข้อจำกัดด้านประสิทธิภาพ และไม่สามารถเข้าถึงบริเวณใต้เหงือกได้อย่างสมบูรณ์ การขจัดหินปูนที่ไม่สมบูรณ์โดยเฉพาะบริเวณใต้เหงือก จะส่งผลให้หินปูนยังคงสะสมตัวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคปริทันต์อักเสบ ที่อาจลุกลามทำลายกระดูกรองรับฟัน นำไปสู่การสูญเสียฟันได้ หากไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสมจากทันตแพทย์ 4. ความเสี่ยงในการติดเชื้อ เครื่องมือที่ไม่ได้รับการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อตามมาตรฐานทางการแพทย์ จะกลายเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคต่างๆ เช่น แบคทีเรีย ไวรัส และเชื้อรา ซึ่งเมื่อนำมาใช้ในช่องปากอาจก่อให้เกิดการติดเชื้อรุนแรงได้ เพื่อสุขภาพช่องปากที่ดีควรเข้ารับการตรวจสุขภาพช่องปากและขูดหินปูนกับทันตแพทย์อย่างน้อยปีละ 1-2 ครั้งเพื่อมั่นใจได้ว่าการขจัดหินปูนที่เป็นสาเหตุของโรคปริทันต์นั้นเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยรวมทั้งผู้ป่วยควรได้รับการตรวจวินิจฉัยปัญหาอื่นๆในช่องปากเช่นฟันผุรากฟันอักเสบหรือรอยโรคก่อนเป็นมะเร็งในช่องปากอย่างเหมาะสมด้วยหรือสอบถามเพื่อปรึกษาปัญหาสุขภาพช่องปากได้ที่ Facebook สถาบันทันตกรรมกรมการแพทย์และ LINE OA @iod for fun สำหรับประชาชนสิทธิบัตรทองสามารถขูดหินปูนที่คลินิกทันตกรรมที่เข้าร่วมโครงการ30 บาทรักษาทุกที่หรือที่หน่วยบริการประจำตามสิทธิ์ได้ปีละ3ครั้งฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายและไม่ถูกเรียกเก็บเงินเพิ่ม สำหรับข่าวต่อไปค่ะนางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลโดยกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานประกาศรับสมัครคัดเลือกผู้ฝึกงานเทคนิคคนไทยไปฝึกงานในประเทศญี่ปุ่นผ่านองค์กร IM Japan ปี 2568 ครั้งที่ 5 เพศหญิงในตำแหน่งผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคประเภทงานอุตสาหกรรมการผลิตอาทิงานหล่อกลึงโลหะงานพ่นสีงานปั๊มขึ้นรูปโลหะงานหล่อพลาสติกและงานผลิตอาหารสำเร็จรูประหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 สมัครฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายและไม่เว้นวันหยุดราชการฟรีค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับเมื่อฝึกปฏิบัติงานครบ 3 ปีโดยผู้ผ่านการคัดเลือกเดือนแรกจะได้รับเบี้ยเลี้ยง 80,000 เยนหรือประมาณ 17,800 บาทฟรีค่าที่พักค่าน้ำค่าไฟเดือนที่ 2 ถึงเดือนที่ 36 จะได้ค่าจ้างไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่กฎหมายประเทศญี่ปุ่นกำหนด เมื่อสำเร็จการฝึกปฏิบัติครบ 3 ปีจะได้รับประกาศนียบัตรรับรองการฝึกงานทางเทคนิคและเงินสนับสนุนการประกอบอาชีพจำนวน 600,000 เยนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพเมื่อเดินทางกลับประเทศไทยสำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นของการรับสมัครในครั้งนี้จะต้องเป็นเพศหญิงอายุ 20-30 ปีจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูง ปวส ไม่จำกัดสาขาวิชาสูงไม่ต่ำกว่า 150 เซนติเมตร สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ไม่มีรอยสักบริเวณร่างกายไม่มีประวัติอาชญากรรมไม่เคยทำงานหรือเข้าเมืองหรือพำนักโดยผิดกฎหมายหรือต้องห้ามเข้าญี่ปุ่นส่วนการสอบคัดเลือกจะใช้วิธีการทดสอบสมรรถภาพร่างกายและสอบข้อเขียนภาษาญี่ปุ่นณศูนย์สอบกรุงเทพมหานครโดยจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบภายในวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ทางเว็บไซต์ของกรมจัดหางาน doe.go.th /prd หรือเว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ doe.go.th/overseas และ Facebook IM Thailand ผู้สนใจสามารถสมัครสอบได้ที่เว็บไซต์ toea.doe.go.th ลงทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์ การบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ กรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนหางาน และดำเนินการสมัครไปทำงาน โดยเลือกหัวข้อ สมัครไปทำงานโดยรัฐจัดส่ง สมัครไปฝึกงานในประเทศญี่ปุ่น และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ กรมการจัดหางาน โทร 02-245-9428 หรือสายด่วนกรมการจัดหางาน โทร 1694 หรือสายด่วนกระทรวงแรงงาน โทร 1506 กด 2 กรมจัดหางาน รัฐบาลมุ่งมั่นในการสร้างโอกาสให้แรงงานไทย โดยเฉพาะแรงงานหญิง ได้พัฒนาทักษะและยกระดับศักยภาพในเวทีสากล เพื่อนำความรู้และประสบการณ์มาพัฒนาตนเองและประเทศอย่างยั่งยืน มาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ เปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์และการติดตามการคาดการณ์ผลกระทบจากพายุวิภา และสภาวะอากาศในช่วงวันที่ 20-24 กรกฎาคม 2568 โดยคาดการณ์ว่าพายุวิภาจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศเวียดนามตอนบนในวันที่ 22 กรกฎาคม 2568 ซึ่งจะทำให้เริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงค่ำของวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดนครพนม จากนั้นในช่วงวันที่ 22 ถึง 23 กรกฎาคม 2568 พื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกมาก และอาจส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้ยังมีร่องความกดอากาศต่ำ ร่องฝน พาดผ่านทางเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงความชื้นจากทะเลอันดามัน ที่จะส่งผลให้ทั่วทุกภาคเกิดฝนตกหนัก นายภูมิธรรมกล่าวว่า เพื่อให้การเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์และติดตามการคาดการณ์ผลกระทบจากสภาวะอากาศเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้สั่งการให้กระทรวงมหาดไทยได้กำชับเจ้าหน้าที่ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ได้ปฏิบัติการติดตามสภาพอากาศและประเมินร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยใช้ห้องปฏิบัติการวอลลุ่มตลอด 24 ชั่วโมง และสร้างการรับรู้ความเข้าใจกับประชาชน ให้ติดตามสถานการณ์จากภาครัฐอย่างต่อเนื่อง และไม่หลงเชื่อข่าวปลอม ที่อาจก่อให้เกิดการเผยแพร่ช่องทางต่างๆ ในช่วงเวลาดังกล่าว ด้านนายอาศิษย์ สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าตนได้รับข้อสั่งการจากนายภูมิธรรมและสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดติดตามสถานการณ์สภาพอากาศสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า 90 มิลลิเมตรและพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมรวมถึงพื้นที่น้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำเนื่องจากระบายน้ำไม่ทันพร้อมติดตามการตรวจสอบซ่อมแซมแนวคันบริเวณริมแม่น้ำและเร่งกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำพร้อมวางแผนการบริหารจัดการน้ำอย่างเหมาะสม ปรับการบริหารจัดการน้ำในแหล่งเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กน้ำในลำน้ำรวมถึงเขื่อนระบายน้ำและประตูระบายน้ำให้สอดคล้องกันตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำและอิทธิพลของการขึ้นลงของน้ำทะเลโดยการเร่งระบายและพร่องน้ำรองรับสถานการณ์ฝนที่คาดว่าจะตกหนัก และเตรียมแผนรับสถานการณ์น้ำหลาก เตรียมความพร้อมบุคลากรเครื่องจักรเครื่องมือรวมถึงความพร้อมของระบบสื่อสารเพื่อบูรณาการความพร้อมให้ความช่วยเหลือได้ทันทีรวมถึงประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำและแจ้งเตือนล่วงหน้าให้ประชาชนที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบเตรียมพร้อมในการขนของขึ้นสู่ที่สูงหรืออพยพได้ทันท่วงทีหากเกิดสถานการณ์ ด้านนายภาสกรบุญยลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกล่าวว่าปภ.โดยศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้จัดประชุมห้องปฏิบัติการวอลลุ่มเพื่อการแจ้งเตือนภัยของชาติร่วมกับหน่วยงานต่างๆประกอบด้วยผู้แทนจากสทนช.กรมอุตุนิยมวิทยากรมทรัพยากรน้ำกรมทรัพยากรธรณีกรมชลประทานสสน.และศูนย์อำนวยการบรรเทาสาธารณภัยเพื่อติดตามการคาดการณ์ผลกระทบจากพายุวิภาและสภาวะทางอากาศ และข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะนางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลมุ่งมั่นยกระดับสุขภาพสตรีไทยลดอัตราการเจ็บป่วยและเสียชีวิตจากมะเร็งปากมดลูก โดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเตรียมขยายบริการฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อ HPV ฟรีให้กับนักศึกษาหญิงในระดับมหาวิทยาลัยนำร่อง 24 แห่งทั่วประเทศโครงการนี้เป็นการต่อยอดนโยบายการฉีดวัคซีน HPV สำหรับเด็กหญิงอายุ 11-12 ปีหรือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องแม้จะมีการขยายกลุ่มเป้าหมายเป็น 11-20 ปีแต่พบว่ายังมีนักศึกษาหญิงในระดับอุดมศึกษาบางส่วนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนสธ.จึงได้ริเริ่มโครงการนำร่องนี้เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงวัคซีนสำหรับกลุ่มนักศึกษาหญิงอายุ 20-26 ปีที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีน HPV มาก่อนโดยจะเก็บข้อมูลพื้นที่นำร่องก่อนขยายผลครอบคลุมมหาวิทยาลัยอื่นๆต่อไป วัคซีน HPV ที่ให้บริการในโครงการนี้เป็นชนิด 9 สายพันธุ์เพียง 1 เข็ม ซึ่งจากการศึกษาพบว่าสามารถสร้างภูมิคุ้มกันระยะยาวได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากจะเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันมะเร็งปากมดลูกแล้ว ยังเป็นการเปิดโอกาสสำหรับผู้ที่พลาดการฉีดวัคซีนในกลุ่มเป้าหมายแรกเริ่มอีกด้วย มหาวิทยาลัยนำร่อง 24 แห่งได้แก่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยพะเยา มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยสวนดุสิต มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยแม่โจ้ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย และสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ รัฐบาลขอเชิญชวนนักศึกษาหญิงเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อ HPV เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัส HPV โดยพร้อมเพรียงกันเพื่อลดการเจ็บป่วยและเสียชีวิตด้วยมะเร็งปากมดลูกในหญิงไทย และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ ถ้าหากคุณผู้ฟังทุกท่านต้องการฟังรายการย้อนหลัง สามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉัน อิสริยากรอินทโชติและทีมงานทุกท่าน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน